สวัสดีครับ ผมให้ทุกคนนี่ครับมาดูหูฉลามนะครับ ใหญ่ๆนะครับ ผมกำลังทำหูฉลามน้ำใสนะครับ นี่คือซุปน้ำใสนะครับ นี่คือต้มได้แล้วนะทุกคน
ถ่ายที่พี่เลย
เสร็จแล้วความเข้มข้นได้แล้วผมก็จะมาปรุงนะครับ ปรุงรสชาตินะครับตอนปรุงก็เร่งไฟนิดนึงนะครับ เพื่อให้รสชาติเขาได้ทั่วถึงนะครับ
ตอนพี่ชิมไม่ต้องถ่าย
ซุปนี้ใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายตอนชิม
นี่นะครับ ตอนปรุงก็ต้องเร่งไฟนิดนึงนะครับ
อะไรนะ ใช่เลย
ดูสีน้ำนะทุกคนเข้มข้นมากนะครับ นี่ปรุงได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็มากรองนะครับ แยกเศษนะครับ แยกเศษเนื้อนะครับ ออกจากน้ำนะครับเดี๋ยวเราใส่หม้อดินนี่ เดี๋ยวเราก็ตอนออกเราก็ตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ เราก็ต้องแยกน้ำใส่หม้อไว้นะครับ แล้วก็เอาน้ำนี่นะครับ มาใส่ในหูฉลามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งในสตีมนะครับ เพื่อให้รสชาติ เพื่อให้หูเขามีรสชาตินะครับ
ไม่คุยเลย เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวอันนี้เข้า ถ่ายกัน
นี่ครับ
โอ้เปิดปาก
ผมก็เอาหูนะครับไปเข้าในสตีมนะครับ เพื่ออุ่นร้อนตลอดนะครับ รอ
โอเคพอแล้ว
ได้เมื่อไหร่ก็เราค่อยเอาออกนะครับ นี่คือเศษนะครับ แยกเศษมาเดี๋ยวเราก็ต้องมาคัดแยกอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ ก็จะมีแยกนะครับ แยกหมูนะครับ มีหมู มีไก่ มีขาแฮมนะครับ มีหอยสังนะครับ มีหอยเชลล์ด้วยนะครับ กระดูกไม่เอานะครับ แยกเอาแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับ
ดูกไม่เอาไม่เอาดูกไม่เอา
แยกใส่จานไว้ และที่ใส่จานนี้นะครับ
ดูกไก่
เดี๋ยวเราจะไปใส่หม้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาแต่เนื้อกับแฮมกับหอยสังดำๆก็ไม่เอาเนี่ยดำแบบนี้ไม่เอา
ใส่ตอนจะออกนะครับ นี่คือน้ำนะครับที่เราแยกได้แล้วนะครับนี่ครับ ตั้งหม้อเตรียมไว้นะครับ
รอบที่สองครับกุไลซาซิมิห้าตัว
นี่คือกระดูกนะครับที่ไม่เอานะครับ
สับเป็นชิ้นนึ่งกระเทียมปลานึ่งกระเทียม
ส่วนในถาดนี้ก็กำลังแยกอยู่นะครับ ในจานนั่นก็คือที่เราจะไปใส่หม้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะใส่หม้อเดี๋ยวเราจะไป นึ่งในสตรีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้แล้วไป
นี่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในสตรีมนะครับ นึ่งร้อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ล้างล้างล้าง ใช้เปิด
นี่นะครับ
ได้ได้ได้เข้าไป
นี่นะครับ พอเราร้อนแล้วนะครับ ลูกค้ามาแล้วเราก็จะเอานี่นะครับ ไปใส่หม้อนะครับ เพื่อเปิดไฟให้ร้อนนะครับ นี่ร้อนนะครับทุกคน เรานึ่งร้อนแล้วนะครับ นี่นะครับ พอลูกค้ามาแล้วเราก็ใส่หม้อนะครับ แล้วก็เปิดไฟให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาหูฉลามออกมานะครับนี่นะครับ หูฉลามตามออกไปนะครับ น้ำที่เราใส่ไว้ครั้งแรกนี่เราไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะเททิ้งนะครับ นี่นะครับเททิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับน้ำในหม้อนะครับที่เราจะใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะออกคราวนี้เราก็รอให้น้ำเดือดอย่างเดียวนะครับ ให้น้ำซุป เดือดนะครับ แล้วก็เราตักเศษออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำซุปก็เทในหูฉลามนะครับ นี่หูฉลามน้ำใสนะทุกคน นี่ครับน้ำซุปเราก็ราดลงไปในหูฉลามนะให้คลุกคลิกพอนะครับ เราก็รอให้น้ำในหม้อเดือด แล้วเราก็ยกเสิร์ฟได้นะครับ นี่ครับรอให้น้ำเดือดเต็มที่แล้วก็ยกเสิร์ฟได้นะปิดฝายกเสิร์ฟนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ
Stop ก่อนนะพี่
หูฉลามน้ำใสครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอามาให้ทุกคนชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม